โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และเป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินคุณภาพการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เอส ซี คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย แหล่งขุมทรัพย์แห่งปัญญาที่ผลิตทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่าต่อสังคมไทย บริหารโรงเรียนโดย นายศักดิ์ชัยพนารัตน์ มุ่งเน้นสร้างคนดีมีทักษะชีวิต บริหารงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ผู้เรียนเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพครบทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ คุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร มีการพัฒนาหลักสูตรการสอนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน โดยมุ่งพัฒนาให้นักเรียนสู่ความเป็นสากล ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง เรามีการจัดหลักสูตรการสอนอย่างหลากหลาย ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เราจัดการสอนเป็นแผนการเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดของตนเองดังนี้ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน สาม แผนการเรียนศิลป์กีฬา นอกเหนือจากวิชาหลัก ยังได้จัดสอนวิชาภาษาจีน ซึ่งเป็นภาษาที่สาม ได้มีการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ และทักษะอาชีพ และยังส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้ด้านสุนทรียภาพ ดนตรี กีฬา และศิลปะ พื้นที่กว่า ห้าสิบห้า ไร่หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา ได้จัดสรรแบ่งโซนต่างๆให้เหมาะสม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางวิชาการ และทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นและปลอดภัย เราสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้นักเรียนสามารถแสวงหาความรู้ได้ตลอดเวลา มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนอย่างหลากหลาย นอกจากนี้ยังพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิต เสริมทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ ฝึกการเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก การยอมรับและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือ พึ่งพากัน ปลูกฝังให้เป็นผู้มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม